สวัสดีครับผมนักศึกษาชื่อนายธนพัฒน์คำอ้ายนะครับ รหัสนักศึกษา 662110048 นะครับ วันนี้เกมที่ผมจะมาเล่นมีชื่อว่า Devil May Cry 5 นะครับ หรือว่า Devil May Cry 5 นะครับ เป็นเกมที่ ผมเล่นบนเครื่อง PC นะครับ ที่ผมเล่นตอนนี้คือเครื่อง PC นะครับ แต่ว่าเกมนี้ มีทั้งคอนโซลนะฮะ เครื่อง PC แล้วก็ตอนนี้ผมไม่แน่ใจ Nintendo Switch มีหรือเปล่านะ แต่ว่า Steam Deck มีนะฮะ ก็นะครับ เดี๋ยว ผมจะอธิบาย เป็นเนื้อเรื่องเกมก่อนแล้วกัน คนอาจจะสงสัยว่า เอ้ย มันเป็น Devil May Cry 5 ไม่ได้ดู1ถึง4มา จะรู้เรื่องเหรอ อย่างนี้เนื้อเรื่องมันต่อกันจริงนะครับ แต่เนื้อเรื่องมันไม่ซับซ้อนเลยฮะ ผมจะอธิบายง่ายๆนะครับ เกมนี้นะครับ เป็นเกม RPG แนว Hack and Slash นะ Hack and Slash คืออะไร Hack and Slash คือเดินหน้าฟันครับ มันจะเน้นความมันเป็นพิเศษนะครับเกมนี้ โดยเกมนี้เรามาให้ ดูตัวละครกันก่อนนะครับ ที่เราสามารถเล่นได้นะครับ ก็จะมี The Devil Hunter นะฮะ Nero ของเราเนี่ย Nero นะฮะ <laughs> แล้วก็ The Mysterious One V นะฮะ The Legendary Devil Hunter นะฮะ Dante นะครับ The Alpha and Omega Vergil นะฮะ โดยอธิบายในเรื่องก่อนนะครับ จะได้เข้าใจกันนะครับ เราอยู่ในโลกปกตินี่แหละครับ เกมนี้เนาะแต่โลกปกตินี้มันไม่ปกติที่มันมีปีศาจนะครับ มันเหมือนมีสองโลกโลกปีศาจกับโลกมนุษย์นะครับ ซึ่งสองโลกนี้ไม่ได้เชื่อมกันนะครับ พอบางครั้งมันเชื่อมกันปีศาจนี่ก็จะออกมากินคนมาทำร้ายคนนะครับ ซึ่งเราเนี่ยก็จะรับบทตัวละครเป็นนักล่าปีศาจหรือคนที่ต่อสู้กับปีศาจนะครับ 15 มิถุนายน เมืองเรดเกรฟนะเมืองที่เราอยู่เนี่ย Time to kick some ass
All right. Time to kick some ass.
ตอนนี้นะถึงเวลาที่เราจะได้เล่นแล้วนะครับ เราอันนี้เป็นเลือด skin เฉยๆนะครับ มันมีเสื้อขาวเสื้อปกตินี่เนาะ แกก็จะใส่เสื้อบลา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 เออใช่ไหมเถอะ คุณเนโรนะฮะแกใช้อาวุธหลักๆ3อย่างนะฮะไม่ถ้าไม่นับมือแกนะกับตีนแก ถ้าไม่นับมือแกกับตีนแกแกจะใช้ดาบยักษ์นะฮะที่เร่งเครื่องมีท่อไอเสียติดด้วย ชื่อว่า Red Queen นะฮะ ปืนชื่อว่า Blue Rose นะเป็นปืนลูกโม่ที่มีอยู่สอง ช่องยิงนะฮะ แขนกลข้อแขนแกด้วนข้างหนึ่งนะฮะ แล้วก็ ผมจะชาร์จปืนก่อนนะครับ ปืนเราชาร์จได้เนาะ
Got some cleaning up to do.
นี่ไงผมบอกแล้วว่าดาบเร่งเครื่องนะฮะ แขนกลก็ใช้อย่างนี้ได้ ชาร์จแขนกลได้ด้วยนะครับ เดี๋ยวดูพึบ ยิงปืนก็จะระเบิดอย่างนี้อ๋อ นะครับ เห็นตัว C ไหมฮะตัว C ที่อยู่มุมขวาผมอ่ะ มันเรียกว่าค่า stylish นะฮะ นี่แล้วความมันของเกมนะฮะ ถ้าคุณตีแต่ท่าเดิมๆค่า stylish จะไม่เพิ่มนะครับ นี่นะครับ คุณต้องเปลี่ยน combo ไปเรื่อยๆนะครับ มันจะมีถึง SSS นะฮะ ผมบอกเลยว่ามันมาก เราแก๊สศัตรูด้วยนะ อย่างนี้ โอ้ย โดนตี อันนี้ก็เป็นบอสนะ เรามาสู้กับบอสดู ตอนที่บอสมันอย่างนี้นะ เราทำอย่างนี้ได้ฮะ สะใจไหมสะใจสะใจ โอ้เลือดลด โดนละ ผมขอปิดด้วยท่านี้นะครับ เวลาชนะมันก็จะ slow motion แป๊บนึงนะครับ ผมไม่ได้เล่นเก่งขนาดนั้นนะครับ จะทำ combo สู้กับบอสอะไรให้ดูง่ายๆ โดนโจมตีแล้วก็ปิดฉากเลย ก็ขอโทษทีนะที่เล่นไม่ค่อยมันนะครับผมไม่ได้เล่นนานแล้วก็แบบปกติต่อให้เล่นนาน combo ก็ไม่ได้เทพอยู่แล้วอะ ต่อไปก่อนที่เราจะไปกันนะครับ บอกลากันวันนี้ผมจะไปเล่นคุณเวอร์จิลให้ดูนะครับ ครับผม อ๋อโดนโจมตีซะแล้ว คุณเวอร์จิลนี่เป็นตัวที่น่าจะ damage แรงสุดในเกมนะครับ เดี๋ยวใช้ท่าไม่ตายสักท่าหนึ่งนะฮะ ท่า motivate มากปึ้ม อีกท่าหนึ่ง สอย combo ต่อ โอเคครับ ไว้เจอกันฮะ Peace.